คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งคดีก็คือคดีของกำนันนกนะคะซึ่งล่าสุดเองทางศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติและมิชอบกลางค่ะก็สั่งจำคุกแก๊งตำรวจที่วันนั้นเนี่ยไปร่วมงานเลี้ยงบ้านกำนันนกแล้วก็กลุ่มที่ให้การช่วยเหลือนายหน่องท่าผาแล้วก็มีการยิงสารวัตรศิวะเสียชีวิตวันนั้นนะคะซึ่งก็มีโทษก็คือ1ปี4เดือนถึง2ปีส่วนตัวกำนันนกเนี่ยจำคุก2ปีไม่รอลงอาญานะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะคะทางศาลคดีอาญาคดีทุจริตประพฤติและมิชอบกลางค่ะก็มีการอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่อท206/2566
ครับ
คดีหมายเลขแดงที่อท/2567 ระหว่างพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามการทุจริต3ยื่นฟ้องพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุขกับพวกรวม 23 คนในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 โดยสั่งจำคุก 15 ตำรวจร่วมงานเลี้ยงที่บ้านกำนันนกที่จังหวัดนครปฐมนะคะแล้วก็พลเรือนอีก 7 คนในความผิดฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากกรณีการเสียชีวิตของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวที่ถูกยิงเสียชีวิตภายในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกเมื่อวันที่ 6 กันยายนปี 2566 นะคะซึ่งโทษจำคุกก็มีตั้งแต่ 1 ปี 4 เดือนไปจนถึง 2 ปีค่ะ
ไปดูรายชื่อและโทษที่ได้รับจากคดียิงสารวัตรทางด่วนในงานปาร์ตี้บ้านกำนันนกกันนะครับ ก็ประกอบไปด้วยจำเลยที่ 1 พันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุข จำคุก 2 ปี จำเลยที่ 2 ร้อยตำรวจโทประสานรอดผล จำคุก 2 ปี จำเลยที่ 3 ร้อยตำรวจโทนิมิตสลิดกุล จำคุก 2 ปี จำเลยที่ 4 ร้อยตำรวจโทณรงค์ศักดิ์แตงอำไพจำคุก 1 ปี 4 เดือน จำเลยที่ 5 ร้อยตำรวจโทสารเสริญศรีสวัสดิ์จำคุก 2 ปีจำเลยที่ 6 จ่าสิบตรีพิสิทธิ์ชิวปรีชา จำคุก 1 ปี 4 เดือนนะครับ จำเลยที่ 7 ร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ชวานเกียรติธนา จำคุก 1 ปี 4 เดือน จำเลยที่ 8 ร้อยตำรวจเอกประสมมาตรแสงสุขดี จำคุก 1 ปี 4 เดือน จำเลยที่ 9 10 ตำรวจตรีสุทธิการแซ่ฮ้อนะครับ ต่อไปนี้ก็จำคุก 1 ปี 4 เดือนเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ จำเลยที่ 10 10 ตำรวจตรีสรรเสริญศรีอุบล จำเลยที่ 11 10 ตำรวจตรีธนทัศน์ท่าน้ำตื้น จำเลยที่ 12 ร้อยตำรวจเอกนุชิตบรรณชัยครับ
ส่วนจำเลยที่ 13 ดาบตำรวจถนอมศักดิ์มีศรีจำคุก 1 ปี 4 เดือน จำเลยที่ 14 จ่าสิบตรีอภิรักษ์โรจน์พวงยกฟ้อง จำเลยที่ 15 ร้อยตำรวจเอกสิริศักดิ์ขออภัยค่ะสิริชัยรูปสวยจำคุก 1 ปี 4 เดือน จำเลยที่ 16 ร้อยตำรวจโทสมโชคบัวชัยจำคุก 1 ปี 4 เดือน จำเลยที่ 17 นายสนธยาสุดแน่นจำคุก 1 ปี 4 เดือน จำเลยที่ 18 นายธิตินันอินต้นวงจำคุก 1 ปี 4 เดือนจำเลยที่ 19 นายนิวัฒชัยปั้นดาจำคุก 1 ปี 4 เดือน จำเลยที่ 20 นายกฤษดาเหล่งดอนไพรจำคุก 1 ปี 4 เดือน จำเลยที่ 21 นายชาตรีเขียวทับจำคุก 1 ปี 9 เดือน 21 วัน จำเลยที่ 22 นายประวินจันทร์คล้ายหรือว่ากำนันนกจำคุก 2 ปีไม่รอลงอาญาส่วนจำเลยที่ 23 นะคะก็คือนายอาทิตย์ก้าวลิ้มจำคุก 1 ปี 4 เดือนค่ะ ส่วนเรื่องของคดีฆาตกรรมของสารวัตร ศิวะเนี่ยนะคะทางอัยการสำนักงานคดีอาญาก็มีการยื่นฟ้องกำนันนกในความผิดฐานเป็นผู้ใช้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 60 มาตรา 84 และมาตรา 288 ส่วนตัวของนายหนองท่าผานะคะที่เป็นคนลงมือเนี่ยก็คือถูกวิสามัญฆาตกรรมวิสามัญเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วนะคะจึงมีการจำหน่ายคดีค่ะ
ครับ ก็เท่ากับว่ากำนันนกนั้นยังเหลือโทษหนักอีกหนึ่งกระทงนะครับที่จะมีการพิจารณาในเร็ววันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ